สวัสดีไปยังคณะกรรมการและก็คุณครูที่เคารพรักทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กับผมนายชัยลักษณ์ วรการ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/4 วันนี้ห้องของกระผมนะครับ จะมาแสดงนิทานพื้นบ้านภาคใต้ ให้เพื่อนๆ คุณครู และก็คณะกรรมการทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ว่าโนราของเรานี้แต่ก่อนนั้นมันมีความเป็นมาพันพรือ เกิดมาได้พันพรือ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม กาลครั้งหนึ่ง มีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองพัทลุง มีกษัตริย์ชื่อพระยาสายฟ้าฟาด และมีพระมเหสีชื่อพระนางศรีมาลา ทั้งสองพระองค์อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกินกัน จนว่ามีบุตรด้วยกันองค์หนึ่งชื่อว่านางนวลทองสำลี วันหนึ่งนางนวลทองสำลีได้สุบินว่ามีเทพธิดามาร่ายรำให้นางแลในฝัน
นี่เพคะ เกสรดอกบัว นางนวลทองสำลีก็ได้เสวยเกสรดอกบัวสมใจอยาก
และนางนวลทองสำลีก็ได้มาเข้าเฝ้าตามคำสั่งของพระยาสายฟ้าฟาด ทั้งสองพระองค์ก็ได้พูดคุยกัน ไหน เจ้าไปตั้งครรภ์กับใครมา และใครเป็นผัวของเจ้า ทั้งๆ ที่ไม่มีชายใดเข้ามาในวังได้เลย
เสด็จพ่อ ลูกไม่ทอดมีอะไรกับชายไหนเลยนี่พ่อ ที่ลูกท้องเพราะลูกได้เสวยเกสรดอกบัวหน้าวังเข้าไป
พระยาสายฟ้าฟาดได้ยินเช่นนั้น ก็ทรงไม่เชื่อว่ามีแต่น้อยกินเกสรดอกบัวเข้าไปแล้วท้องขึ้นมา จึงได้ใช้ไอ้โหรไปทำนายครรภ์ของนางนวลทองสำลี พระองค์มีอะไรให้กระผมรับใช้ไหมครับ โหรไหนทำนายแลทีว่าใครเป็นพ่อของเด็กในพุงนางนวลทองสำลี ผมก็ไม่ทราบได้นี่ว่าใครเป็นพ่อของเด็กในพุงของนางนวลทองสำลี แต่สามารถทราบได้ว่าเด็กในท้องนั้นของนางนวลทองสำลีเป็นกาลกิณีต่อบ้านเมืองแน่นอน พระยาสายฟ้าฟาดได้ยินเช่นนั้น ก็ทรงเนรเทศนางนวลทองสำลีออกจากพระราชวัง นางนวลทองสำลี เจ้าและลูกเป็นกาลกิณีต่อบ้านเมืองของข้า จงออกไปจากบ้านเมืองของข้าเดี๋ยวนี้ ทหาร เอาตัวไปลอยแพ
ไม่นะเสด็จพ่อ ลูกไม่ไป ไม่ ปล่อยฉันอยู่นี่เลย ปล่อย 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 ไม่ไป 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 ปล่อย ปล่อย
ทหารก็ได้เอาตัวของนางนวลทอง สำลีใน
มาเร็ว มาเร็ว โอ้ ของพ่อพี่ก็ด้วย โอ้ย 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 ชีวิต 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 โอ้ย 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 ออกเร็ว ออกเร็ว ออกเร็ว
และนางนวลทองสำลีก็ได้ทำคลอดออกมา ประสูติเกิดเป็นลูกชาย และได้ตั้งชื่อว่ากุมารน้อย จนกระทั่งเวลาผ่านไป จนว่ากุมารน้อยได้รำชัก และก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วจังหวัดสงขลา พอพญาสายฟ้าฟาดได้ทราบ ก็ได้ใช้ให้ทหารไปตามชาวบ้านมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องโนรา ทหาร ไปตามตัวชาวบ้านมาเข้าเฝ้าข้าต่อเดี๋ยว เพราะว่ามาสอบถามเกี่ยวกับว่ากุมารน้อยว่าเป็นใครพันพรือ ไป ได้พระเจ้าค่ะ ไหนชาวบ้าน โนราเป็นใคร อยู่พันพรือ เป็นคนหรือเป็นสัตว์ วิ่งมาเที่ยวแค่ไหน เห็นคนไปแลเวลารำมาก
หม่อมฉันก็ไม่สามารถบอกพระองค์ได้หรอกเพคะ พระองค์ต้องไปทอดพระเนตรด้วยตัวเองแล้วแหละเพคะ หม่อมฉันทูลลาเพคะ
แล้วในที่สุด พระองค์ก็ได้ปลอมตัวไปในกรุงชล เพื่อที่จะทอดพระเนตรโนรา พระองค์ก็ได้ทอดพระเนตรการรำของโนรา จากที่พระองค์ได้ยอบแลการรำของโนรา ก็ได้เห็นว่าโนรามีหน้าตาคล้ายกับนางทองสำลี ที่เป็นลูกสาวของตน ที่ได้ถูกยิงไปแล้ว 90 ปีก่อน จึงให้เสนาอำมาตย์ไปถามแลว่าโนราเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ไหนโนรา เอ็งเป็นลูกเต้าหลานใคร ไหนบอกข้ามาแลที แม่ของข้าชื่อนางทองสำลี แต่พ่อผมไม่ทราบ แม่เล่าให้ผมฟังว่า แกตั้งครรภ์พอได้กินเกสรดอกบัวเข้าไป เสนาอำมาตย์ก็หลบไปทูลพระยาสายฟ้าฟาดตามที่กุมารได้บอกมา ตอนนี้พระยาสายฟ้าฟาดก็ได้รู้แล้วว่ากุมารน้อยคือลูกของตน คือหลานของตน ส่วนกุมารน้อยนั้นก็รู้กันมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าแม่ได้เคยเล่าให้ฟัง เป็นอันว่าทั้งสองฝ่ายก็ได้รู้ตัวกัน เมื่อพระองค์ได้รู้เช่นนั้น ก็ได้มีคำสั่งให้เสนาอำมาตย์ไปรับเรือ ไปรับนางทองสำลีกับกุมารน้อยหลบมาพระราชวัง
ดนตรีไม่ขึ้น